วันนี้มีการประชุมของปปชนะครับแล้วก็ที่ประชุมมีการหยิบยกเรื่องของคุณสุพจน์ทรัพย์ล้อมที่ถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติขึ้นมาพิจารณาและที่ประชุมก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับว่าคุณสุพจน์ร่ำรวยผิดปกติจริงเพราะจากการตรวจสอบและเชิญพยานแล้วก็เจ้าตัวมาชี้แจงถึงทรัพย์สินที่มีมากกว่า หกสิบห้า ล้านบาทและจากการประเมินการเข้ารับราชการของคุณสุพจน์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พบว่าคุณสุพจน์น่าจะมีทรัพย์สินได้เพียง ยี่สิบเอ็ดล้านแปดหมื่นบาทจึงถือว่ามีรายได้ไม่สัมพันธ์กับทรัพย์สินที่ได้มาที่ได้มานะครับและถึงแม้จะมีการอ้างว่าทรัพย์สินมากกว่า หกสิบห้า ล้านบาทได้มาก่อนที่จะดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงคมนาคมแต่คุณสุพจน์ก็ไม่สามารถชี้แจงที่มาของเงินดังกล่าวนี้ได้นะครับที่ประชุมปปชจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าคุณสุพจน์ร่ำรวยผิดปกติโดยมีทรัพย์สินมากผิดปกติเป็นมูลค่า สี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสองสตางค์นี่นะฮะละเอียดยิบเลยและเมื่อรวมกับสองครั้งที่ปปชเคยตัดสินไปก่อนหน้านี้ว่าร่ำรวยผิดปกติก็จะพบว่าคุณสุพจน์ร่ำรวยผิดปกติเป็นเงินทั้งสิ้นมากกว่า หกสิบสี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสองสตางค์นะครับซึ่งปปช จะส่งเรื่องให้กับอัยการสูงสุดยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ทรัพย์สินนี้ตกเป็นของแผ่นดินตามกฎหมายนะครับ
กรณีหนีทหารของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกย้ำผลสอบคณะกรรมการตรวจสอบการเกณฑ์ทหารของนายอภิสิทธิ์นั้นไม่มีมูลค่ะโดยเรื่องยุติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นเลื่อนแถลงไม่มีกำหนดนะคะในที่สุดพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เปลี่ยนใจไม่แถลงข่าวกรณีการเกณฑ์ทหารของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการแจ้งมายังสื่อมวลชนสายทหารบอกว่าจะมีการเปิดแถลงข่าวพร้อมกับพลอากาศเอกไมตรีโอสถหงส์รองปลัด รองปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะในฐานะประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงการเข้ารับราชการทหารของนายอภิสิทธิ์โดยให้เหตุผลว่าติดงานราชการสำคัญและเลื่อนการแถลงข่าวออกไปไม่มีกำหนดค่ะขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกชี้แจงนะคะบอกว่าเรื่องนี้ยุติไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยคณะกรรมการตรวจสอบขณะนั้นสรุปผลว่าไม่มีมูลแต่ปัจจุบันถ้าหากมีการรื้อฟื้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมกองทัพบกพร้อมให้ข้อมูลซึ่งเป็นเอกสารเดิมที่เคยใช้มาก่อนและส่วนตัวก็ไม่ขอให้ความเห็นว่าเรื่องนี้ถูกหรือผิดค่ะคุณอภิสิทธิ์ก็ย้ำว่าเรื่องนี้จบไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วที่เป็นประเด็นทางการเมืองก็เพราะว่าอยู่ระหว่างการสืบพยานคดีที่ตนฟ้องหมิ่นประมาทนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปชแล้วก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าเอกสารของกระทรวงกลาโหมถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนก่อนส่งถึงศาลก็ขอเตือนให้ทุกฝ่ายระมัดระวังเพราะว่าอาจจะละเมิดศาลได้นะคะนายสิริโชคโสภาค่ะบอกว่าผลสอบปี สี่สิบสอง นั้นไม่มีข้อสรุป อีกทั้งพลเอกสมโชคไกรสิริหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบก็ยอมรับต่อศาลว่าเป็นเพื่อนกับนายจตุพรทำให้เชื่อว่าผลการสอบสวนไม่เป็นกลางและถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นทางการเมืองเนื่องจากขณะนั้นไม่มีเอกสารสดยี่สิบมาประกอบการพิจารณาในคณะกรรมการวันนี้ก็เลยนำสดยี่สิบมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนเพื่อยืนยันว่านายอภิสิทธิ์ไม่ได้หนีทหารและเอกสารก็เป็นของจริงและนอกจากนี้ก็ยังนำเอกสารของปปชที่ตอบนายกมลบันไดเพชรว่านายอภิสิทธิ์เข้ารับราชการทหารถูกต้องตามระเบียบทุกประการและมีสิทธิ์ได้รับยศเบี้ยหวัดและติดยศร้อยตรีมาแสดงด้วยค่ะ
วันนี้กลุ่มพันธมิตรนะครับออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและก็ประธานรัฐสภานะครับถอนร่างพรบปรองดองออกจากการประชุมสภาภายในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับเนื่องจากว่าร่างกฎหมายนี้เป็นการลบล้างความผิดให้กับคุณทักษิณและพวกพ้องซึ่งเป็นการทำลาย
เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะเรียนให้ทราบว่า
หลัก นิติรัฐและสร้างความแตกแยกของคนในชาติซึ่งหากมีการเปิดประชุมสภาแล้ววาระนี้ยังค้างการพิจารณาอยู่มวลชนของพันธมิตรก็จะออกมาชุมนุมใหญ่ทันทีแล้วก็จะเคลื่อนขบวนไปทุกที่จนกว่าจะมีการถอนร่างออกไปนะครับแต่หากจะมีการจัดทำประชามติแล้วพ่วงเรื่องปรองดองเข้าไปด้วยเสียงส่วนใหญ่เห็นตรงกันกลุ่มพันธมิตรก็พร้อมจะยอมรับนะครับ
ก็เตือนว่ารัฐบาลควรทำอะไร
จากนั้นพันธมิตรก็ส่งคุณปานเทพพัวพงพันธ์โฆษกของกลุ่มพันธมิตรนะครับเดินทางไปยื่นข้อเรียกร้องถึงนายกผ่านทางคุณสมภาสนิลพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในขณะที่คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าการตัดสินใจว่าจะถอนร่างพรบปรองดองหรือไม่เป็นเรื่องของสภาส่วนข้อเสนอของคุณทักษิณที่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานั้นนายกก็บอกว่าเป็นเรื่องของสภาจะตัดสินใจนะครับจุดยืนของรัฐบาลคงต้องรอดูคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญที่จะออกมาก่อนนะครับ ในส่วนของวิปรัฐบาลได้มีการนัดประชุมเรื่องนี้ในวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้เพื่อหารือเรื่องวาระการประชุมที่ยังค้างทั้งร่างพรบว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติและร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเพื่อดูว่าเสียงส่วนใหญ่จะเห็นไปในทิศทางใดนะครับนี่นะฮะรวมทั้งร่างพรบปรองดองว่าบรรยากาศตอนนี้มีความเหมาะสมที่จะนำมาพิจารณาหรือไม่ก่อนที่จะหารือพรรคร่วมรัฐบาลในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับวันนี้คุณอุกฤษมงคลนาวินประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติได้ออกแถลงการฉบับที่สองเพื่อชี้แจงถึงความจำเป็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยยืนยันรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีปัญหาเรื่องความชอบธรรมขาดความเชื่อมโยงกับประชาชนแล้วก็ยังมีเนื้อหากำหนดให้ฝ่ายตุลาการเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากเกินไปทำให้ระบบตรวจสอบถ่วงดุลเสียไปแต่การแก้ไขทั้งฉบับควรเริ่มจากการให้ประชาชนทำประชามติซะก่อนและควรให้ได้เสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับ เอาละครับชมกีฬากับคุณพลวัฒน์บุรอต่อนะครับ
ค่ะ